สวัสดีมิตรรักแฟน Tokyo Ghoul Awakening ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวจะมาพูดถึงทีม meta นะนั่นก็คือทีม CCG และทีมต้นอาโอกิริเอาจริงเนี่ยทีมที่เป็น meta จริงๆอ่ะมันคือทีมต้นอาโอกิริแต่ว่ารองลงมาเนี่ยคือทีม CCG แล้วก็รองลงมาอีกเนี่ยก็น่าจะเป็นทางด้านของอันเนคุกับพวกอ่าตัวละครเสริมอื่นๆนะวันนี้จะมาพูดถึงทีมต้นอาโอกิริเป็นหลักแล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นทีมค่อนข้าง meta แล้วก็ทางเกมเนี่ยแม่งอวยแบบอวยจัดๆเลยนะตัวละครเข้ามาแบบ สี่ห้า ตัวติดติดกันทีมอื่นแทบไม่มีเกมเปิดมาน่าจะประมาณสัก สองสาม เดือนแล้ว ทีม CCG เนี่ยตัวละครเข้ามาแค่ประมาณสองตัวคือจูโซแล้วก็เอ่ออาริมะแสงประมาณนั้นแต่ว่าทีมต้นอาโอกิริเนี่ยเข้ามาประมาณ สี่ถึงห้า ตัวติดติดกันแล้วก็ทีมอันเทคุเนี่ยก็น่าจะเข้ามาแค่ หนึ่งถึงสอง ตัวมั้งประมาณนั้นนั้นเลยแบบเดี๋ยวจะมาพูดรวมๆแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำการไต่ arena real time ด้วยว่า จะไปดูกันว่ามันมีเยอะขนาดไหนนะสำหรับทางด้านของทีมเอ่อ meta อย่างต้นอาโอกิรินะนี้อ่ะโอเค อ่าก่อนที่ไปดูเนื้อหาฝากไปดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครของตัวเกม x7game ก่อนนะครับผมโอเคไป อ่ะหลังจากกดลิงก์ใต้คลิปแล้วนะเราต้องทำการโหลดทางด้านของตัวแอป x7game ก่อนนะครับผมใครที่เป็น iOS สามารถกดโหลดของ iOS ได้เลยแล้วก็ใครเป็น Android สามารถโหลดของ Android ได้เลยนะแล้วก็หลังจากดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยเราก็พิมพ์ทางด้านของ Tokyo Ghoul Awakening C ได้ในตัวแอปของ x7game ได้เลยนะ อ่ะหลังจากโหลดเกมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะพอเรากดเข้าเกมมาเนี่ยมันจะอยู่หน้าล็อกอินให้ใส่อีเมลให้ทำการกดข้างล่างที่เป็นลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลหนึ่งครั้ง หลังจากกดเสร็จปุ๊บเราก็กรอกอีเมลของเรานะหลังจากกรอกอีเมลเสร็จให้กดทางด้านของการรับรหัสรหัสหกตัวจะถูกส่งไปในอีเมลเราสามารถเอารหัสหกตัวมากรอกในช่องกรอกรหัสแล้วก็กดเข้าสู่ระบบกดเลือกเซิร์ฟกดยอมรับรายละเอียดของทางตัวเกมแล้วก็กดเข้าเล่นเกมได้ปกติเลยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราพูดถึงทางด้านของทีมก่อนก็เอ่ออันเนี้ยผมเคยบอกไปแล้วว่าผมอาจจะเล่นทีม CCG ก็คือเราจะเน้นแบบ CCG อย่างเดียวเลยแล้วก็ถ้าเป็นตัวละครอื่นอย่างพวกต้นอาโอกิริอย่างพวกอะไรพวกเนี้ยผมจะเอามาแบบว่าติด ไอ ดี ไว้อย่างละหนึ่งตัวหรืออะไรประมาณนี้แต่ว่ามันจะมีทางด้านของอันเนี้ย อ่าตอนอีเวนต์น่ะตอนนั้นผมยังอยู่กรุงเทพอยู่อยู่ต่างจังหวัดนะก็เลยแบบว่าไม่ได้ดูอีเวนต์มันหมดอายุ <laughs> ก็เลยแบบว่าไม่ได้สุ่มนะอันนี้ค่อนข้างเสียดายอยู่แต่ว่าเดี๋ยวรอตู้พวก rerun อะไรพวกนี้เดี๋ยวค่อยหานะตัวนี้นะแล้วก็ไอ้จริงตัวโล่เนี่ยมันหาจากร้านค้าได้แต่ว่าก็ยังไม่ได้แลกเพราะส่วนตัวเนี่ยผมแลกตัวจากร้านค้ากิวเนี่ยมาทำเป็นทางด้านของเอ่อ อามอนก่อนเพราะอามอนเนี่ยมันเป็นตัวละครเสริมของ CG ไว้แบบทำตัวสำรองอะไรพวกเนี้ยมันมีผลได้ก็เลยแบบเอาอามอนก่อนแล้วก็ตัวละครอื่นเนี่ยก็เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาทำอีกทีนึงนะนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวละครก่อนเอาเป็นทางด้านของต้นเอาเอาเป็นอันเทคุแล้วกันอย่างอันเทคุเนี่ยตัวละครที่เข้ามาของอันเทคุน่าจะมีแค่สองตัวมั้ง เอ่อสามตัวอ่ะสามตัวไม่รวมฮินามิตัวใหม่ล่าสุดแล้วกันนะพอนเพิ่งเข้าอ่ะจะมีทางด้านของฮินามิอ่าฮินามิแดงแล้วก็มีทางด้านของฮินามิเขียวแล้วก็มีทางด้านของโยชิมุระเขียวน่าจะมีแค่ประมาณเนี้ยอ่าคานิกิรวมด้วยปะอ่ะรวมคานิกิด้วยแล้วกันเป็นสี่ตัวเกมเปิดประมาณ สองสาม เดือนของอันเทคุเนี่ยเข้าประมาณสี่ตัวอ่ะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะเยอะอยู่อ่ะแล้วก็ทางด้านของพวกเอ่อไม่มีองค์กรอย่างเงี้ยก็เข้ามาตัวเดียวนะอ่ะมีอุตะเข้ามาตัวเดียวอ่ะโอเคไม่มีอะไรแล้วก็อย่างทีมอ่า ซี ซี จี ซี ซี จี เนี่ยเหมือนจะเข้ามาแค่สองตัวนะก็คือเป็นทางด้านของจูโซที่เข้ามาเป็นตัวที่สองแล้วก็เป็นอาริมะแสงที่เข้ามาเป็นตัวที่อะไหรไม่รู้นะแล้วก็ผมจำไม่ได้ว่าของอาริมะเนี่ยตู้แสงเนี่ยมันมากี่วันแต่ว่าของคานิกิตะขาบเนี่ยมันมาประมาณเดือนหนึ่งใช่ไหมอันนี้มันมีแค่สองตัวเออมีแค่สองตัวไม่นับรวมตัวนี้แล้วกันนะเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวละครเปิดมันเป็นตัวละครที่แบบต้องเติมแล้วก็เก็บอีเวนต์ได้นี่อ่ะก็ ซี จี เนี่ยมีแค่สองตัวที่เข้ามานะมีจูโซกับอาริมะแสงประมาณเนี้ยใครที่เล่นทีม ซี จี เนี่ยก็ต้อง กำเงินให้แข็งไว้นะกำเพชรกำตั๋วทุกอย่างให้มันได้เยอะๆเอาไว้เดี๋ยวรออัลมอนด์แสงมาเนี่ยก็เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดตรงนั้นแล้วก็อาริมะเขียวอย่างเงี้ยแล้วก็อาริมะตัวแส้ตัวใหม่ไม่แน่ใจว่าฟ้าหรืออะไรสักอย่างนะเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึงอะส่วนด้านของทีม meta อย่างทีมต้นอัลกิริตั้งแต่เกมเปิดมาตัวละครเข้ามาอ่าหนึ่งคือทาระสองอายาโตะผมไม่ได้เรียงนะสามคือคานิกิตะขาบ สี่คือเอโตะ เออเข้ามาสี่ตัวเหมือนกันเอ้ยห้าห้าตัวอ่ะห้าตัวคืออายาโตะด้วยก็ถือว่าเยอะที่สุดแล้วเพราะว่าของอันเทคุน่าจะเข้ามาประมาณสี่ตัวเมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดนะก็เนี่ยแต่ว่า ทางด้านของต้นอัลกิริเนี่ยมันเข้ามาแทบจะแบบติดๆกันเลยนะแล้วก็แบบเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าเข้ามาแล้วค่อนข้างขี้โกงพอสมควรอย่างทางด้านของอายาโตะเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีมากเห็นเขาบอกว่าเอ่อถ้านับปัจจุบันนะถ้านับปัจจุบันของเซิร์ฟเรานะอายาโตะเนี่ยเก่งที่สุดในทีมของต้นอัลกิริแล้วก็ทาระเนี่ยใช้ได้ยาวที่สุดของต้นอัลกิริเออแล้วก็เพราะว่าไอ้สี่ตัวเนี้ยสี่ห้าตัวเนี้ยที่มันเข้ามาเนี่ยมันแทบจะทำแบบ full team ได้เลย หนึ่งเนี่ยคืออายาโตะสองทาระสามเอโตะสี่แล้วแต่ว่าเราจะเอาคานิกิหรือว่าอ่าอายาโตะ ฟ้าแล้วก็ตัวที่ห้า support เนี่ยเป็นทางด้านของนากิเออประมาณนี้แต่ว่าใครที่แบบว่าทำแค่สามตัวเนี้ยอ่ะสามสี่ตัวนี้แล้วกันอีกตัวหนึ่งเนี่ยเราสามารถเอาเป็นทางด้านของโนโรอิได้โนโรอิเนี่ยมันแลกจากร้านค้าได้แบบใครที่แบบดันในสองตัวเนี้ยสุดอะแล้วแบบว่าอยากได้อีกหนึ่งตัวละครที่เอามาแค่เพิ่มพลัง ไอ ดี ให้เราได้เปิดก่อนอะอ่ะผมแนะนำเป็นโนโรอิเพราะว่ามันแลกจากร้านค้าลีน่าได้แลกได้ค่อนข้างเยอะส่วนตัวเนี่ยผมเอานากิเนี่ยอัพจนแบบ rank triple S ไปแล้วอันนี้คือแลกจากร้านค้าแล้วก็เปิดได้นิดหน่อยแล้วก็ต่อมาเนี่ยผมจะทำทางด้านของโนโรอิเออเป็นทางด้านของ rank อ่า triple S ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปไล่ตัวละครอื่นอีกทีหนึ่งประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำการดูกันว่าใน Arena Real Time เนี่ยมันเจอเยอะขนาดไหนนะ บอกก่อนเลย แล้วก็จากที่ผมลองไปเล่นแล้วลองดูนะ เอ่อถ้าผมเจอทีมต้นอาโอกิริเนี่ยผมเล่น ซี จี เนาะถ้าผมเจอกับทีมต้นอาโอกิริเนี่ยต่อให้ผมได้เปิดก่อนเนี่ยโอกาสชนะก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะโอกาสชนะอาจจะเหลือสัก ห้าสิบ ห้าสิบอะประมาณเนี้ยถ้าแบบเจอตึงๆหน่อยเนี่ยโอกาสชนะน่าจะน้อยแบบน้อยมากๆมันเป็นระดับนั้นจริงๆนะเพราะว่าตัวละครอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้าง meta กว่านะแล้วก็เป็นตัวละครใหม่ค่อนข้างเยอะอย่างทีมของเราเนี่ยมันเป็นตัวละครไม่ได้ใหม่มากขนาดนั้นนะแล้วก็แบบตัวละครมันยังมาไม่เสริมขนาดนั้นอ่ะก็เลยแบบว่ายังไม่ได้เก่งมากอ่ะมา ทีมที่ผมจะเอาไปนะหนึ่งเลยคืออาริมะแสงนะแล้วก็เป็นทางด้านของอาริมะแดงอ่าแล้วก็เป็นทางด้านของจูโซแล้วก็เป็นทางด้านของอุตะแล้วก็เป็นทางด้านของอามอนเอาจริงอุตะเนี่ยเราสามารถเอาตัวละครอื่นมาได้อ่าอีกตัวหนึ่งนะถ้าใครอยากเล่นแล้วแบบลองมานะแนะนำเป็นไอเนี้ยก็ได้ไอตัวเนี่ยที่แบบเอามาช่วย buff damage หรือไม่ก็อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้นี่ถ้าใครมีเอ่อลูกแก้วแดงของมันอ่ะมันจะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มคีอะไรประมาณเนี้ยให้กับทีมเราถ้าทีมเรามีโล่อ่ะถือว่ามา combo แทนอุตะได้แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมเอาอุตะมามาไว้แบบพวก up skill ชัวร์ๆน่าจะดีกว่านี้อ่ะแล้วก็ skill เอ่อไม้ตายร่วมผมก็เป็นตีหมู่แล้วก็ตัว support อะไรมานี้พลังอยู่ที่เจ็ดแสนสี่อ่ะไม่ไม่มากไม่น้อยมา ไม่แน่ใจว่านี้เราผมตีเจอ bot อยู่หรือว่าเจอคนนะจำไม่ได้แล้วว่าตีไปทางไหน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ว่างเล่นเท่าไหร่นะติด ค่อนข้างหลายเกมอืม เฮ้ยเนี่ยเปิดมาเจออันเทคู่เลยนะตอนแรกนึกว่าจะไม่เจอเอ่อ มาตีไปก่อนแล้วก็อันนี้อีกตัวหนึ่งก็ได้แล้วก็เป็นอันนี้โอเคเสียดายอุตะโดนกัน up skill นะกดเขาเรียกอะไรนะกัน passive เนาะ โอเคตายหนึ่ง อันนี้ชิวนะอันนี้ชิว ต้นเอ่อต้องบอกเลยนะอันเทคุอันนี้ถือว่าเป็นทีมที่เจอแล้วค่อนข้างชิวอยู่ เพราะว่า <laughs> มันต้องใจรักมากๆนะถึงจะเล่นทีมนี้นะเพราะว่าเห็นน้อยมาก สมมุติผมลง Arena Real Time สิบรอบนะผมจะเจอต้นอากิริเนี่ยประมาณห้ารอบแล้วก็ ซี จี อาจจะสักประมาณสี่รอบแล้วก็เจออันเทคุเนี่ยประมาณสักรอบหนึ่งประมาณเนี้ย มันมันเป็นระดับนี้จริงๆนะเพราะว่าต้นอากิริเนี่ยมันค่อนข้างเก่งมากตัวละครมันค่อนข้างครบอายาโตะเนี่ยเปิด turn มาก็ตีฟรีก่อนตัดเลือดแล้วก็ทาระเนี่ย สามารถการ up skill ได้แล้วก็ heal ทีมได้แล้วก็จบ turn ก็ตีฟรีอีกทีหนึ่งแค่เฉพาะอายาโตะกับทาระเนี่ยก็ตีฟรีไปคนละทีแล้วตอน turn มันอะ ตีต้นกับทีท้ายอะประมาณนั้นอะผมเลยคิดว่ามันค่อนข้างเป็นทีม meta มากแล้วก็ค่อนข้างขี้โกงนะใช้คำว่าขี้โกงแล้วกันทีมมึงขี้โกงสุดๆอะ อ่ะตีไปก่อนแล้วก็อันนี้เอาไปอันนี้แล้วกันน่าจะตายอยู่นะรอบนี้ โอเคจบ อาริมะไม่ต้องตีด้วยซ้ำนี่ โอเค จูโซ จูโซผมถือว่าผมอัพเยอะอยู่นะ ตอนนี้เป็น rank B แล้วก็เดี๋ยวจะอัพให้เป็นถึง rank triple S นะ พยายามเปิดจากของ เอ่อ แล้วก็แบบพวกอัพของตามที่มันได้อะหาฟรีอะ เออ บางอันหาฟรีได้ก็หา เพราะว่าผมว่าจูโซเนี่ยได้ใช้ประโยชน์เยอะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตีด่านปกติ ตี carnival carnival เนี่ยยังจูโซนี่ถือว่าเป็นตัวหลักเลยนะ ในการตี carnival เพราะว่ามันตีไหลได้เรื่อยๆ สำหรับทีมผมนะ สำหรับทีม ซี จี แต่ว่าทีมอื่นอ่ะผมไม่รู้ว่าเขาต้องใช้แบบไหนนะ โอ้โหอันนี้ไหลไม่ได้ งานหยาบอยู่นะ เอ่อ โห อันนี้เล่นเป็นทีมทีมรวมๆนะ นี่แล้วกัน แล้วก็ ตีโล่ไป จูโซไหลไม่ได้นี่ลำบากอยู่นะ เอาจริงถ้าเริ่มเกมมาตัวที่ผมอยากให้โดน skill ดำปิดเนี่ย ก็น่าจะเป็นทางด้านของอาริมะแดงอ่ะ ส่วนอีกสามตัวผมไม่อยากให้โดนปิดนะ อันนี้เขาเล่นเป็นทีม เอ่อ ทีมประสานนะ รวมๆ มีอุตาเนี่ย มี ซี จี สองตัว แล้วก็มีต้นอากิริสองตัว อันนี้ก็อาจจะไม่ตึงมากเท่าไหร่นะ เดี๋ยวต้องลองดูก่อน เดี๋ยวแบบพูดปุ๊บไม่ตึงปุ๊บโดนตีตายซะงั้น แต่ส่วนมากอะทีมที่เก่งๆอะเขาจะเล่นเป็นทีมเพียวๆนะ ทีมแบบต้นอากิริเพียวๆอย่างเงี้ย ผมเห็นเขาเล่นแบบห้าตัวเลยนะ เป็นตัวหลักสี่ตัวแล้วก็ตัวสำรองเนี่ยเป็นนากิ อืม เป็นห้าตัวเพียวๆเลย โคตรเก่งนะ บางทีเปิดมาเธอแรกก็โดนฆ่าตายเลย เอ่อ ที่จริงอันนี้ ตีก่อนจูโซ แล้วก็ตีนี้แล้วกัน แล้วก็จูโซอีกทีหนึ่ง น่าจะได้ไหลอยู่ อ่ะ อ๋อ โดนปิด passive อาริมาแดงโดนปิด passive นะ ไล่ตีตอนท้ายไม่ได้ ถ้าไล่ตีตอนท้ายได้น่าจะตายนะ แล้วก็ได้ไหลอยู่ เสียดาย เสียดาย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยังมีโอกาส แต่ทีมเขายังฮิวสู้ได้นะ เพราะว่ามันมี เอ๊ะ แต่ว่านากิเมื่อกี้มันโดนปิดเปล่าวะ ห้องผมเนี่ยไม่ได้ใช้นากินะ ใช้อามอนนะ นั่นไง อืม เจ็บอยู่ มา เผลอๆแพ้เนี่ย อืม อันนี้แล้วกัน อันนี้ อัพ โป๊ะ โอเค แล้วก็อุตะน่าจะตาย อืม ไม่ตาย เบาไปหน่อย นี่ไง มาถึงก็เจอตึงนะ แต่ว่า เอ๊ะ แต่ว่าอาริมายังไม่มีใครตายทั้งคู่เนาะ แต่จูโซนี่ถือว่าเป็น damage หลักของทีมนะ ตายไปซะละ มันเสียตอนที่ว่าต้น ตอน ตอนต้นเนี่ยโดนปิด passive นะ เอ้ยโอเคเอ้ยน่าจะตายว่ะโดนตีอีกทีโอเค ที่เหลือเหลือแต่อาริมะแสง มะแสงมะแสง อันนี้ก่อน แล้วก็อันนี้หนึ่งที ที่จริงเรานี้สองทีก็น่าจะ work นะอ่ะตีไปเลยสองทีไม่เป็นไร โอเคอ่ะตายหนึ่งตัว turn หน้าผมคิดว่าน่าจะปิด เอ้ยแต่ว่าถ้าโดนตีปิด passive โล่นี่ก็ เอ๊ะจำไม่ได้ว่ามันเป็น passive โล่หรือ passive อมตะน่าจะเป็น passive อมตะนะที่ต้องโดนปิดไม่ใช่ passive โล่ เอ่อ แล้วอุตะมันอัพได้ปะวะโอเคอัพได้อยู่ อ่ะตายไปหนึ่งโอเคเหลือตัวเดียวน่าจะโดนไล่ตีตายอยู่นะ โอเค โล่บางๆ อุ้ยอันนี้ก็ถือว่าตึงอยู่นะ ปกติเจอก็ไม่ไม่น่าจะตึงขนาดนี้ แต่จริงๆมันอยู่ที่เอ่ออยู่ที่ทีมที่เราเจอด้วยแล้วก็ speed เนี่ยมีผลแล้วก็อีกอันนึงคือ ดวงในการอ่าดวงของการ์ดดวงของการ์ดนี่ก็ถือว่ามีผลอีกระดับหนึ่งบางทีเนี่ยเราเข้าเกมไปเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งมันสุ่มได้แบบสามดาวเลยอ่ะ อันนั้นงานหยาบมากแบบกดเข้าเกมมาปุ๊บอีกฝั่งหนึ่งสุ่มได้สามดาวเลยหรือว่าทีมเราเนี่ยสุ่มได้สามดาวใบแรกเลยอย่างเงี้ยส่วนมากถ้าเจออย่างนั้นนะอีกฝั่งหนึ่งมันจะกดยอมแพ้นะแบบโอ้โหยอมยอมแพ้ดวงอ่ะประมาณนั้นอ่ะดวงดีเกินอะไรประมาณนั้น แล้วอีกอย่างคือผมยังทำไอ้เนี่ยไม่ได้นะไอ้ที่มันเป็น passive ปิด skill เนี่ยยังทำไม่ได้ เลยแบบยังค่อนข้างอ่อนอยู่เอาจริงเรื่อง อาร์ ซี Cell เนี่ยผมรู้สึกผมโง่มากเลยเรื่อง อาร์ ซี Cell ยังยังยังรู้สึกไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่นะ อ่าอันนี้ตีนี่ก่อนแล้วก็อันนี้ขั้นสาม โอ้แต่มันตีแรงอยู่เนี่ย ไม่ตายด้วย เมื่อกี้ไม่ได้ดูอาริมะโดนอะไรวะเนี่ย เจ็บหนักแบบหนักจัดเลยเนี่ยน่าจะโดน คานิกิตีปะ แต่ว่าตั้งแต่เล่นมานี่เจอแต่ทีมผสมแล้วก็อันเทคูนะยังไม่เจอต้นอากิริเลย ทั้งที่ ทั้งที่บอกว่าต้นอากิริเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างเจอ meta สุดๆนะ เออแต่สรุปแล้วแม่งไม่ได้เจอเลย ทีมผสมนี่ก็เอาจริงตอนตีนอกรอบเนี่ยทีมผสมเนี่ยแทบไม่ได้เจอเลยนะแต่ว่าอาจจะเพราะว่าเขายังไม่ได้เล่นหรอมั้ง แต่อันนี้เออเดี๋ยวนะ อันนี้เอานี้แล้วกันแล้วก็อันนี้โอเค น่าจะไหลได้อยู่นะรอบนี้ โอเคให้ไหลทีนึง โอ้ยได้ไหลเพิ่ม โอเค โอ้ยเกือบตายถ้าอีกถ้าตายไปเลยจะดีมากเนี่ย ที่จริง ทีมนี้เขาเล่นเป็นทีมฟูจิที่จริงเอาที่จริงควรจะเอาคานิกิเนี่ยไว้ตัวอื่นนะแล้วเอาตัวเนี้ยมาไว้แทนผมว่าถ้าเขาเอาไอ้ตัวเนี้ยมา buff damage เอ๊ะแต่ว่าถ้าอย่างนั้นมันก็ปิด ไอมาผมไม่ได้อยู่ดีนี่หว่า โอ้โห ไอ้เหี้ยทีเดียวตายเลยว่ะ แรงเวอร์ แรงเวอร์แรงเวอร์ เอ่อทะเลาะนี่นี่เป็นขั้นสามนะ โอเค อันนี้แล้วกัน แล้วก็ขั้นสาม ที่จริงตัวที่ผมอยากฆ่าก่อนคืออาริมะแดงนะ ไม่น่าจะไหวนะนี้ อันนี้เราโดนเปิดก่อนเนาะ ถ้าจำไม่ผิดโดนเปิดก่อน สถานการณ์มันเลยแบบค่อนข้างตามหน่อยนะ ถ้าได้เปิดก่อนเนี่ยยังพอว่า แล้วก็เหลือตัวเดียวน่าจะโดนปิด passive อมตะได้เนี่ย อาริมะแดงเนี่ยมันมี ถ้าจำไม่ผิดนะ มันมี skill ที่สามารถปิด passive อีกฝั่งหนึ่งได้ เราสามารถ อ่า ถ้าแบบตีอาริมะแสงเนี่ยมันจะมีปิดอมตะด้วย คือไม่สามารถใช้อมตะได้อะ แต่ว่าผมจำไม่ได้ว่ามันต้องเงื่อนไขอะไรยังไงนะ ตัวละครมัน ไม่ค่อยได้อ่านเท่าไหร่นะ skill ตัวละคร แล้วก็บางทีอาริมะแดงตีอย่างเงี้ย level skill ก็ up ผมก็งงเหมือนกันนะว่ามันมาจากตรงไหนวะ อันนี้น่าจะโดนตีลด damage หรือเปล่า ดูกัน เอ่อ เนี่ยเห็นไหม damage ลดลง อัตราคิดลดลง โอเค อันนี้ไม่น่าจะชนะนะ ตีไปก่อน เรายังมี เรายัง เอ๊ะ แต่ว่าเรายังไม่โดนปิด passive เดี๋ยวดูก่อน อ่ะ เนี่ย เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นปิด passive ปะ นั่นไง พูดยังไม่น่าขาดคำเลย ตายซะละ มา ต่อไปเจอบอท เอาจริงอยากเจอทีมต้นอากิริสัก สักรอบหนึ่งอะ อยากเจอแบบตึงๆสักรอบหนึ่งอะต้นอากิริ เพราะรอบนี้ยังไม่เจอแบบตึงๆเลย อยากให้เห็นเป็นอุทาหรณ์ อันนี้จริงรอบเนี้ยมันเป็นเจอรอบบอทนะ ไม่จำเป็นต้องหาคู่นานขนาดนี้ก็ได้นะ ปกติรอบเจอบอทเนี่ยกดปุ๊บเจอปั๊บเลยก็ได้นะ ผู้เล่นเขาจะได้ไม่ต้องเสียเวลา โอ้โอ้ น่าจะ จะบอกว่า one turn ก็ไม่ได้เนาะ มันมีตัวสำรองอีกอะ แต่ว่าทีมหลักอะ one turn ได้อยู่ แต่ว่ามันต้องเจอตัวสำรองด้วยตัวหนึ่งก็ต้องเป็นสอง turn นี่ แล้วบอทเนี่ยตัวละครแม่งอย่างตึง น่าจะตายอยู่นะ โอเค ชิวๆกับบอท อยากเจอต้นอากิริสักรอบหนึ่งนะ จะได้ให้ดูนะว่าทีมมันค่อนข้าง meta มากนะ เอาจริงผมชอบตรงที่ว่าอย่างอายาโตะเนี่ย ตีตอนเปิดตัดเลือด ทาระตีตอนท้ายแล้วก็ฮิว มันเป็นการ combo ที่ผมคิดว่ามันค่อนข้างดีมากเลยนะ แล้วก็อีกอย่างคือทาระเนี่ยถ้าดาวถึงอ่ะ มันตีแล้วก็ทำให้อีกฝั่งหนึ่งไม่สามารถอัปเกรดการ์ดได้ด้วยอ่ะ นี่ไง เจอทีมต้นอากิรินะ แต่ว่าอันนี้เป็น เอ่อ ผสมกับอุตะไปหน่อยนึง แล้วอุตะเราโดนนี้ด้วย อืม อ่ะ ตีไปก่อน หนึ่ง สอง แล้วก็ อันนี้แล้วกัน เอาจริงมันก็ควรจะสร้างโล่นะ ตายปะเฮ้ย ตายอยู่เว้ย เอาแล้ว เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ตีเหมือนไอ้สามตัวนี้ตีไม่เข้าเลยอะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร แต่ว่าทาระติดตันก็น่าจะสบายขึ้นระดับหนึ่งนะ แล้วก็อายาโตะโดนปิด passive นะ ปกติตอนเริ่ม turn อีกฝั่งนึงเนี่ย เนี่ยมันจะเห็นอ่าเอฟเฟกต์ตรงนี้นะที่เป็นการปิดของอาริมะ จะเห็นได้ว่าอายาโตะเนี่ยไม่ไม่ได้กระโดดตีเปิดรอบแรกนะ โดนปิด passive ไปถือว่าดีอยู่ passive เนี่ยมันใช้ได้มันใช้แก้ทางได้หลายตัวอยู่ ใช้แก้ทางอาริมะอย่างเงี้ยที่แบบตายเกิดได้ แล้วก็ใช้แก้ทางอ่าอาริมะแดงที่เอาอะไรเงี้ยใช้แก้ทางอาริมะแดงที่ไล่โจมตีได้เออประมาณเนี้ยแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะแก้ทางทาระที่ตีปิดท้ายได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็จูโซ น่าจะแก้จูโซที่ตีไล่ตี ไล่ตีเออแต่ว่าผมไม่ผมจำไม่ได้ว่าของจูโซมันเป็น passive หรือเปล่าหรือว่าเป็นของ skill อะไรสักอย่างนะ ประมาณนั้น อ่าอันนี้เจอ CCG เราโดนปิดตัวแดงโอเคโอ้แต่ว่าโหนั่น เมื่อกี้ยังคิด skill อยู่เลย รีบยอมแพ้จัง เอาจริงอ่ะใครที่ผมเห็นบางคนอ่ะ rank เขาแบบเป็น rank เอ่อ master นะ rank แดงแล้วอ่ะเขาก็ยังตีเอาแต้มอยู่นะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาจะตีเอาแต้มไปทำอะไรเยอะแยะนะแต่ว่าเซิร์ฟเขาอาจจะการแข่งขันสูงหรือเปล่ารางวัลอาจจะอย่างนั้นนะแต่เซิร์ฟผมอย่างเงี้ยใครที่โอ้อันนี้อันนี้เวลห่างแบบห่างเยอะเลยเนี่ย แต่เซิร์ฟผมเนี่ยส่วนมากเนี่ยเอาไม่ใช่เซิร์ฟผมสิแต่ว่าจะมีแบบบางคนรวมถึงผมด้วยเนี่ยถ้าสมมติผมอยู่ rank สูงสุดแล้วอย่างเงี้ยผมจะกดยอมแพ้ให้คนที่ rank ต่ำ rank สีม่วงเงี้ยผมจะกดยอมแพ้ให้แล้วก็ผมก็ไปตีกับ bot เอาชนะเอาประมาณนั้นแต่ว่าถ้าเจอกับ rank แดงเหมือนกันอย่างเงี้ยก็แล้วแต่อารมณ์ถ้าขยันหน่อยก็ตีแต่ว่าถ้าดูแบบเสียเปรียบหรือว่า เอ่อขี้เกียจก็กดยอมแพ้ประมาณนั้นเพราะว่า rank เราเอาแค่แค่นั้นอะพออันนี้น่าจะอยู่กิลด์เดียวกันนะถ้าจำไม่ผิด พี วี พี พี วี พี เนี่ย แต่ว่าน่าจะคนละเซิร์ฟมั้งไม่ใช่ไม่น่าจะใช่เซิร์ฟผมนะเพราะว่าชื่อไม่คุ้น อ่าอาจจะยังไม่รู้นะตอนนี้เกมมันรวมเซิร์ฟนานแล้วนะแต่ว่าเป็นรวมแค่รวมผู้เล่นไม่ได้รวม arena กับรวมพวกอันดับนะ รวมแค่ผู้เล่นอย่างเดียวนั่นไงตายเลยมาถึง เอาจริงเรายอมแพ้เลยเนี่ย เราเจอตึงเกินไป อืม อ่ะลองดูก่อน ไม่ตายอยู่ดีแต่ปิด passive ไล่โจมตีไว้ ไม่พอๆกัน ทีมก็เหมือนเหมือนกันเนี่ยเอาจริงเนี่ยเราเปลี่ยนจากอุตะเนี่ยมาใช้ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ที่เป็นหัวขนเนี่ยได้ แต่ว่าส่วนตัวยังไม่ได้อัพเท่าไหร่อ่ะแล้วก็ผมคิดว่าอุตะน่าจะดีกว่านะ แต่ว่ามันจะมีแบบตัวละครที่ถ้ามี ทีมถ้ามีตัวละครทีมนั้นๆอยู่อ่ะเออมันจะเพิ่ม status หรืออะไรพวกนั้นนะ เอ่ออันนี้ ที่จริงเราเอาเป็น นี่ก่อนแล้วกัน แล้วก็อันนี้ อุ้ยตายเลยเว้ย แรงจัด ไม่แน่ใจเมื่อกี้ติดคีปแล้วนั่น อันนี้ก็ตายนะ แต่ว่าติด เอ่อ อาร์ ซี เซล ไอ เอช พี บวกหนึ่ง ไอ เอช พี หนึ่งนะ รอด เฮ้ย แต่เมื่อกี้ตีอาริมะแดงแรงมาก ดูไม่ทันด้วยมันติดคีหรือเปล่านะ one shot เลยอะ ต่อให้เป็น skill ขั้นสามก็จริงนะ แต่ว่า ก็ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนั้น <laughs> ไม่ ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนั้น โอ้ล้านหกแรงอยู่ มา ตอนนี้น่าจะต้องเก็บ เอ่อ อันนี้ก่อน อยู่นานไม่ได้ อันตราย โป๊ะ โป๊ะ แล้วก็ เอ่อ มันน่าจะโดนไล่ตีตายนะ ไม่แน่ใจว่าไล่ตีตายเปล่า เล่นแบบประมาทนะนี้ ถ้ามันโดนไล่ตีไม่ตาย เราอาจจะแพ้เองได้ นั่นไง เล่นแบบประมาท ประมาทโล่อาริมะไปหน่อยนะ แต่ว่าเมื่อกี้มันก็ไม่ควรประมาทเนาะ เพราะโล่ เอ่อ เพราะอาริมะตีตั้งล้านหกนะ โล่หนาอยู่แล้วอะ ไม่น่าประมาทอะ และอาริมะแดงเราน่าจะโดนตีติดวีคด้วยเนี่ย ผมคิดว่าเขาน่าจะยอมเสียทีนึงอะ เพื่อ วีคอะ นั่นไง อืม ตีนี้ก่อน แล้วก็อันนี้แล้วกัน ไม่ตายด้วย อ้าว โอเค ติดอะไรตายก็ไม่รู้ พอมีโอกาสอยู่นะ ถึงจะน้อยนิด <laughs> ถึงจะน้อยนิดก็ยังพอมีโอกาสอยู่ เฮ้ย นั่นไง โอกาสหนึ่งเดียว ตอนแรกคิดอยู่นะว่าถ้าอาริมะรอดเมื่อกี้มันเป็น skill ขั้นสามเนาะ ผมว่าสามารถตีปิดเบรกได้นะ ตีปิดอมตะ แล้วก็น่าจะรอดอยู่ อันนี้เราน่าจะยังไม่ตายเนาะ น่าจะมีอมตะอยู่ มีคืนชีพ เบามาก โดนตีนิดเดียวนะเมื่อกี้ เคาน์เตอร์เบาเบา และ skill นี่แบบโดนไอเนี่ยขั้นตลอดเลยอะ โดนตีขั้นไม่หยุดเลย มันแพ้เพราะจังหวะนั้นแหละ ผมคิดว่าถ้าตี ถ้าตีจูโซทิ้งอ่ะ มันน่าจะชนะอยู่ น่าจะไม่เป็นแบบนี้ ประมาทไปหน่อยนึง โอเค อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับทางด้านของ อ่า การรีวิวแต่ละทีมนะ แต่ว่าส่วนมากเนี่ย ใน arena เนี่ย อ่า ตอนผมเล่นนอกรอบอ่ะ เจอต้นอากิริค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเนี่ยเจอ ซี ซี จี กับทีมผสมค่อนข้างเยอะกว่านะ ก็นั่นแหละ แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ย meta ตอนเนี้ยมันคือทีมต้นอากิรินะ แล้วก็รองลงมาเนี่ยคือทีม ซี จี ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็ เดี๋ยวรอผมไม่แน่ใจว่าตู้แสงมืดถัดไปเนี่ยเป็นตัวอะไรถ้าเป็นอาร์มอนอ่ะผมว่าจะจัดสักสามเอ่อหกประมาณห้าร้อยโลนะประมาณห้าร้อยโลเพราะว่าเพชรเนี่ยน่าจะเก็บได้อยู่นะประมาณ เท่าไหร่อ่ะผมมีตั๋วอยู่ห้าสิบเจ็ดอ่ะแล้วก็มีเพชรอีกสองแสนสามอ่ะ รวมๆแล้วก็น่าจะ เอ่อยี่สิบสี่เดี๋ยวนะ ก็เกือบเกือบแล้วเออมันมันน่าจะเกือบเกือบแล้วแหละก็นั่นแหละมันต้องรวมๆแล้วได้ประมาณสามแสนอ่ะน่าจะเปิดได้ประมาณห้าร้อยครั้งนะก็แบบจะเอาสุดอยู่นะอันนี้อ่ะโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับผมก็ใครดูถึงตอนนี้นะฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปไว้ข้างซ้ายพี่ไว้ข้างขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม